มาถึงอย่างรวดเร็วนะครับเอารถมาจอดด้วย ตรงนี้นะครับ เห็นอีผู้หญิงคนนี้ไหมครับแหมมันจะให้เราตามนะฮะ เหมือนกับไอ้ภารกิจหลักที่ผมเคยทำไป Spook-O-Meter ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็คือติดตามไปแล้วตามไปฆ่าแล้วแต่ว่าอันนี้เราตามไปจุดๆๆนะครับ <laughs> น่าจะรู้แล้วนะว่าคืออะไร 18 บวกที่ว่า ประมาณนี้ครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปจุดๆๆอย่างว่าเราต้องไปร้าน sex shop ก่อนนะครับประมาณนี้ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็จะไปร้าน sex shop ด้วยนะเราก็ตามเขาไป ถามว่าไปทำไมเดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้ <laughs> ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นอ่ะ อยากให้ตำรวจออกมานะ ไม่งั้นมันจะทำยากมากๆเลย ภารกิจเนี่ย ว่าถ้าตำรวจออกมาเราก็ต้องมาเล่นกับตำรวจต่อนะ แล้วก็ต้องมาจอดรออะไรพวกนี้ด้วย แม่ง เดี๋ยวมันรู้ตัว เดี๋ยวเสียเวลาอะไรเงี้ย นะครับ โอเค <coughs> ตรงนี้นะ ตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตรงจุดนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ก็ให้ตามไปเรื่อยๆก่อน มันจะไปร้าน sex shop นั่นเองครับ แต่ว่า ผมก็รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหน แต่ว่าเราต้องทำตามเกมนะ โอเค จอดรอไป ไอ้คนข้างหลังบอก ไอ้สัตว์เอ้ย ที่ว่างเยอะแยะไม่ไปวะ มึงก็ไปก่อนดิ โอ้ <laughs> นะครับ โอเค ตามไปเรื่อยๆนะฮะ อย่าไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ ก็สำหรับ GTA San Andreas ของภาคนี้นะ ก็ quest ก็จะมีเท่านี้แหละครับ ซึ่ง quest ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้ ยังมี quest เสริมอื่นๆอีก แต่ผมไม่ทำเอา quest เสริมแบบเสริมจริงๆอ่ะ มาทำกัน ซึ่ง ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้แหละ ผมว่า part นี้จบแน่นอนนะผมทำ part นี้จบเลย โอเค มาถึงร้าน sex shop ไปแล้วเนี่ย ตรงนี้ฮะ sex shop อยู่ข้างร้านเสื้อ <laughs> แม่งโคตรสุดยอด โอเค ไปละ ตรงนี้ครับ ให้เราเดินเข้าไปนะ โอเคครับ เราจะเจอกับร้าน sex shop นะฮะ ข้างในก็จะมีพวกขาหื่นเต็มเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีผู้หญิงแต่งตัวโป๊หน่อยนะ โอเค ไม่ต้องสนใจนะ รีบไปดีกว่า เข้าตรงนี้ครับ โอเค ผู้หญิงมันจะมีชุดให้เราเปลี่ยนนะ เป็นชุดอะไรเรามาดูกันนะนี่ เป็น gimp suit นะ gimp suit ก็คือสูทคล้ายๆชุดดำนะ เหมือนแบทแมนนะ แต่มันแม่งไม่ใช่ เห็นไหม เห็นไหม <laughs> มีกางเกงในตัวหนึ่งสีแดงเหมือนซูเปอร์แมนนะครับ <laughs> แล้วก็มีผ้าปิดหน้าด้วยเพื่อไม่ให้มันรู้ว่าเราเป็นใครนะ โอเค หลบไป หลบไป พวกขาหื่นไป ไป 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 โอเค ผู้หญิงก็จะออกมาด้วยนะ แล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนรถนะครับ ตามมันไปนะ โอเค ตรงนี้ก็ อันนี้มันจะไปกลับไปที่บ้านนะ ซึ่ง โอเค เราต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ก็ตามเขาต่อไปนะ โอเค อย่าให้ตำรวจออกมาแค่นั้นเองครับ เพราะถ้าตำรวจออกมานี่ยากเลย งานงอก นะครับ โอเค นะครับ ตามไปเรื่อยๆกัน ระยะนี้พอได้ เฮ้ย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  บ้าบอโหแม่งอยู่ใกล้เกิน แม่งถอยมาเองด้วยนะผมไม่ได้เข้าไปหามัน <laughs> รู้สึกเขาจะสับสนนะเอ้ยจะไปทางไหนดีวะโอ้เหี้ยไฟแดงโอ้กูต้องทำตามกฎจราจรเดี๋ยวกูก็อยากไป <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะอ๋อโอเคโอเค <laughs> ไอ้นี่ครับ ไอ้คนนี้แม่งจะเอาจอบมาตีไอ้นู่น <laughs> แม่งชนเนี่ยแม่งโห มึงจะทำอะไรก็ได้แต่อย่าให้ mission อย่าให้กู mission fail กูจะตามไปฆ่าพ่อแม่มึงเลย <laughs> โอเค โอเคครับไฟเขียวแล้วไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมสักครู่นะโอเคมา โอเค ตามเขาไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ก็ โอเคครับไปต่อ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับก็ GTA San Andreas ก็จะมีอยู่เท่านี้แหละนะครับ ก็อย่างอื่นนี่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับที่ซ่อนอาวุธหรืออะไรพวกนี้ถ้าผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะมารีวิวว่าจุดซ่อนอาวุธทั้งหมดอยู่ตรงไหน หรือว่าจุดที่ผมเท่าที่ผมรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยถ้าผมมีเวลาทำนะผมก็จะทำ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ โปรเจกต์หน้าเนี่ยสมมุติว่าโปรเจกต์นี้จบแล้วนะก็เดี๋ยวโปรเจกต์หน้าผมก็อาจจะทำ GTA Vice City ต่อนะซึ่งจริงๆผมก็ยังเล่นไม่จบหรอก <laughs> ผมก็เล่นแต่ว่าผมก็เล่นไปไกลพอสมควรแล้วครับก็ อาจจะมาเอารีวิวมาให้ดูกันว่า quest นี้มันทำยังไงนะก็คือเล่นเกือบจบแล้วแต่ก็ยังไม่จบมาเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่ามันติดอะไรเดี๋ยวผมต้องดูอีกทีนะ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาหรือว่ามีอะไรเหมาะเหม็ง ก็เดี๋ยวทำนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะVice City อ่ะ GTA ทุกภาค ภาค3 ภาค 3 Andreas ก็จบไปแล้วเหลือ Vice City แล้วก็ Liberty City ยังไม่ได้ทำ ก็ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวก็เอามารีวิวกันนะฮะก็โอเคครับ ก็พูดเกริ่นไว้ก่อนนะโอเค นี่ครับก็มาถึงกันแล้วครับมันจอดไว้ที่หน้าบ้านนี่คือบ้านมันนะโอ้โหโคตรซ้ำซ้อเลยบ้าน CJ มันยังดูหรูอีก <laughs> โอเคไปเข้าตรงนี้ไป โอเคหลังจากที่เราจอดรถแล้วนะซึ่งเราก็เดินออกมาจากรถ ปกติแล้วมันจะให้เราเข้าไปตรงนี้ครับแต่ว่า ในแผนที่จะยังไม่มีอะไรใช่ไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมครับก็คือมันจะ หลังจากที่เราออกมาจากรถแล้วครับสังเกตว่าเราข้ามมาฝั่งตรงข้ามตบรถมาแล้วหันไปทางขวาครับนี่ครับจะเจอคนถอดเสื้ออยู่ แล้วถือดิวโดครับเราต้อง assassination ฆ่ามันทิ้งฆ่ามันทิ้งฆ่าทิ้งครับโอเค เก็บดิวโดมาด้วยนะ <laughs> มาไอ้นี่ก็คือผัวมันนะครับผมแทบไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่แล้วผมก็ไปเลยดีกว่าตรงนี้พอฆ่ามันเสร็จแล้วมันจะให้เราเข้าได้นะ เข้าไปหาผู้หญิงครับกิ้งๆเข้าไปหน่อยเราจะเจอฉาก18บวกอย่างว่าครับแต่ก็ไม่18บวกขนาดนั้นเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง เข้ามาแล้วโหแม่งไฟแม่งร้อนแรงนี่มันนรกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แม่งโคตรร้อนแรงเลยเอาแล้วมันเข้าไปแล้วครับแล้วซีเจบอกโอ้ฉันมาแล้วฉันมาแล้วนั่นไงเห็นไหม <laughs> มันก็จะเป็นภาพสั่นๆเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ โหแม่งฉากเกม GTA ถึงแม้มันจะเป็นเกมออกแนวเถื่อนๆนะแต่มันก็คงไม่ให้ดูฉากพวกนี้หรอกนะครับฉากจุดๆๆอย่างว่าก็คงไม่มีนะครับ แป๊บเดียวครับนี่เสร็จแล้ว นะครับ